สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำนึ่งไก่กินนะครับผม นึ่งไก่สมุนไพร ก่อนอื่นผมก็จะเอาไก่มาตำสามเกลอนะครับผม ตำสามเกลอแล้วผมก็จะเอามาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับผม แล้วก็ใส่ใบมะกรูดลงไปแล้วก็คลุกเคล้านะครับ อันนี้ใส่ตะไคร้ด้วยนะครับผม ใส่ตะไคร้ข่านะครับ หอมมากเลยครับผม แต่ช่วงเวลาระหว่างเวลาที่รอไก่หมักอยู่นะครับ ผมก็จะมาตำน้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มนี่ผมตำเสร็จแล้วครับผม หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้เลยครับ รสชาติอร่อยมากครับผม ครับ พอตำน้ำจิ้มเสร็จนะครับผม ไก่ที่นึ่งไว้ก็สุกแล้วครับ หน้าตาก็จะได้ประมาณนี้ครับผม หอมมากเลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องสามแสบพาเพลินด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ